โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ก็ขณะนี้ตอนนี้ช่องมีทำ openchat เนาะ เพิ่งเปิดห้องใหม่ๆเลย แล้วก็มีทำ Facebook เป็นเพจด้วยนะ ก็เข้ามาติดตามกันได้เลยนะครับ openchat กับ Facebook ลิงก์อยู่ใน description นะ ก็สามารถเข้าไปกดจอยกดติดตามกันได้เลยนะ เข้ามาคุยในห้อง openchat กันเยอะๆนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็มาคุยกันได้เลยนะ ผมจะอยู่ตอบค่อนข้างจะตลอดเวลาเนาะ แล้วก็โอเค ก็เชิญติดตามคอนเทนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันในห้อง openchat นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็กลับมาสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง PERT's Lab Channel นะครับ ก็วันนี้จะมาสอนลงซิลเนาะ คือเข้าใจแหละว่าดันเก่าแล้ว แล้วทุกคนก็ยังแบบ หลายๆคนลงผ่านแล้ว และก็ยังมีมือใหม่หลายๆคนยังแบบลงไม่ผ่าน ผมก็เลยจะทำคลิปแนะนำมาเพิ่มแล้วกันเนาะ ดันซิล คือตัว อ่ะผม create party ให้ดู คือตัวที่ผมใช้ก็มีแค่นี้เนาะ พลังก็แบบนี้เลย ไม่ได้เยอะเลยครับ แล้วก็พลังออเบียไม่มีประโยชน์นะ เพราะ damage มันไม่เข้าอยู่แล้วไง ใช้การูด้าแสงเนาะ ซึ่งทุกคนก็หาหาได้ไม่ยากอะแล้วก็มันหลายๆคนก็คือแลกมาจากตั๋วฟรีตอนเริ่มเกมเนาะ แล้วก็ปิกซี่ไฟน่าจะมีทุกคน แล้วก็ ฮาปูลมเนาะ ซึ่งตัวนี้ถ้าไม่มีนะ คุณจะไปใช้เป็นฮาร์กน้ำมาวิ่งเร็ว คุณจะใช้เป็นกิฟฟินลม กิฟฟินลมอยู่ไหนวะ เออหาไม่เจอนี่ ไม่ใช้เป็นกิฟฟินลมก็ได้ หรือว่าคิดอะไรไม่ออกคุณจะเอาลบ buff มาช่วยเพื่อนก็ยังได้เลยเนาะ แต่ว่า damage ก็ต้องมีระดับหนึ่งอะตัวตัวตัว damage เสริมตรงนี้ตำแหน่งนี้นะ ตัวที่ดีที่สุดคือฮาปูลมนะ ตัวต่อมาที่ผมแนะนำนะ อยู่ไหนวะ เอ่อ มันจะมีตัวนี้เซอร์เพนธาตุมืดแปะพิษดีมากๆหนึ่งตัว หรือว่าคุณจะใช้เป็นเลเวนน้ำไปช่วยระเบิดฟีดก็ได้นะ ถ้ามีเพื่อนใช้แบบน้ำแข็งเยอะๆ อีฟิตลมได้นะครับ ตัวจากอีเวนต์น่าจะมีทุกคนเลย อีเวนต์ไอตัวอีฟิตลมที่ถือว่าดีมากๆด้วยนะ ในดันนี้ แล้วก็จะมีเอ่อคาวเกิลน้ำอยู่ไหนวะ ผมหาไม่เจอวะ อ๋อ มันหาไม่เจอดิก็ผมไม่ได้อัพ นี่คาวเกิลน้ำได้นะครับ คาวเกิลน้ำเป็นหนึ่งตัวที่ติดเนี่ย อ่ะผมไม่ดู skill เป็นหนึ่งในตัวที่ดีมากๆในการแปะ อ่าอันนี้ Frostbite อ่าส่วน build ของคาวเกิลน้ำในการเล่นดันนี้ก็จะเป็นแม่นยำเอฟเฟกนะครับ เป็นหลัก เป็นหลักเลยนะ แม่นยำเอฟเฟกแค่นั้นเลย ที่เหลือก็คือเลือดให้มันยืนได้ในดันนะครับ เลือดสี่หมื่นก็น่าจะสบายละสี่ห้าหมื่นแล้วก็แม่นยำเอฟเฟกร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ยิ่งดีครับ แค่นั้นเลย เออ damage อื่นไม่ต้องนะ ผมขอเปลี่ยนกลับก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปลงดันจริงเขาเตะออกจากห้องนะฮะ ตั้งตั้งไปแบบนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูตอนลงกัน ทีเนี้ยเทคนิคของผมนะ ออเบียให้ใช้คาถาแสง อ่าตอนเริ่มมาก็คือเข้าไปใช้คาถาไฟก่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวคาถาไฟมันติด buff ไฟได้ พิกซี่ไฟมันระเบิด debuff ไฟ ถ้า debuff ไฟเลเวลสิบเวลาคงเหลือเท่าไหร่ไม่รู้แหละ พิกซี่ใช้ skill สองปุ๊บมันจะระเบิดทิ้งหมดเลย damage จะเข้าไปบอสเข้าที่บอสทันทีจะแรงมากๆอ่ะ ทีนี้ต่อมาพอเราเริ่มใช้ mana แล้วอะพอเราเริ่มใช้ mana ในการทำอะไรก็ตามแล้วนะ เราจะเปลี่ยนเป็นคาถาแสงทันที เพราะว่า
Unable to use.
เราบอสเป็นธาตุมืด เราใช้คาถาแสงอะเราสามารถรี mana ได้
Insufficient range.
อ่ะเดี๋ยวดูนะ ดูดู เดี๋ยวจังหวะ เนี่ย เมื่อกี้เห็นมาเด้งมาหน่อยนึง อ่าเดี๋ยวดูใหม่ เดี๋ยวดูใหม่ เอาเมื่อกี้ไม่เด้งเว้ย คือ เนี่ยเห็นปะเมื่อกี้เด้ง เมื่อกี้เด้งมาสอง mana เลยนะ จาก skill เดียว คาถาแสงในของออเบีย เฉพาะออเบียนะครับ คีน่าคีปใช้ไม่ได้นะ เออ เฉพาะคนที่เล่นออเบียเนาะ คุณจะใช้คาถาแสงในการเล่นส่วนคีปรู้สึกจะเป็นอาวุธลม ส่วนคีน่าก็จะเป็นลมเหมือนกันนะ ถ้าจำไม่ผิด หรือว่าเป็นไฟก็ได้เนาะ เพื่อติด buff ไฟ คาถาลมกับอาวุธลมจะติด เอ่อ เผาไหม้เนาะ เอ้ย ลมจะติดไฟฟ้าช็อต เออ อาวุธไฟจะติดเผาไหม้ แต่ว่า ไฟของคีปรู้สึกจะใช้ไม่ได้นะครับ อ่า เทคนิคเล่นก็เทคนิคส่วนตัวนะ ผมจะกดแค่รี skill อย่างเดียว ทุกครั้งที่ skill ติด cooldown skill ออเบียติด cooldown skill มอนติด cooldown อย่างเงี้ย ผมจะใช้ skill การูด้าที่ตัว Q เนาะ ผมจะไม่กด auto นะ ถ้ากด auto ให้กดการใช้ auto skill ออก เออ คือที่ผมไม่กด auto เพราะว่า ผมต้องการใช้ skill ตอนที่ผม ต้องการ mana skill ออเบียให้ใช้ตอนที่ต้องการ
Insufficient range.
mana ซึ่งมันก็ค่อนข้างใช้ตลอดเวลา จะ auto ก็ได้ ไม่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 แย่ก็ก็ได้ได้ทั้งสองแบบละกัน อ่า เนี่ยผมจะใช้แค่ skill Q นะครับ แล้วเมื่อเดี๋ยวผมจะไปดูตอนที่ต้องการ heal แล้วกัน หลังๆจะมีไหมเนี่ย ไหนดูซิ มีช็อตที่ต้องการ heal ไหม เฮ้ยทำไมคลิปกระตุกอ่ะ ฮัลโหล อ้าว คลิปฉันเป็นไร <laughs> แป๊บนึงนะ อ่ะ เมื่อกี้ไปเปิดเปิดปิดคลิปใหม่นะ คลิปพอดี render งานข้างหลังด้วย อ่ะ เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะ ผมเลื่อนรถแล้วนะ แล้วผมต้องการ heal อ่ะ ผมจะใช้เทคนิคเชื่อมผูกจิตนะฮะ ก็คือสับออกเห็นปะ skill heal มันจะ ใช้งานได้ทันที มันจะใช้ auto เองครับ เห็นปะมันใช้ auto เองแล้วผมก็สับกลับ สับกลับผมก็ใช้ skill Q ในการรี cooldown ให้เร็วขึ้น ซึ่งมันมีผลกับ skill E skill heal ด้วย
Unable to use.
อ่าเทคนิคของการลงดันซิลก็จะมีแค่นี้เนาะ แล้วคุณก็จะเห็นว่า damage ผมเนี่ยซ้ายมือเนี่ย ดูดิ อันนี้คืออ๋อมีลงกับเพื่อนด้วยนะรอบนี้ แล้วก็คนอื่นที่เหลือคนอื่น ผมลงกับเบอร์นาร์ดแค่สองคนนี่แหละ คุณเบนนะฮะ คุณเบน เออ เทคนิคออเบียก็จะมีประมาณนี้เนาะ มีแค่นี้เลย ไม่ว่าคุณจะ damage มากน้อยแค่ไหนอ่ะ เพียงแค่คุณใช้พิกซี่ไฟกับฮาปูลมอ่ะ คุณก็ได้ damage แบบแบบผมเนี่ย ด้วยเทคนิคที่ผมใช้กับออเบียคือใช้คาถาแสง กด skill Q อย่างเดียว ต้องการ heal ก็ใช้สับตัวออกจะไม่เปลือง mana ตัวเอง แค่นี้เลย แค่นี้เลยครับ ผมไม่เคยกด skill พิกซี่ไฟในการติดเผาไหม้ในการระเบิดในอะไรอย่างเงี้ย ผมไม่เคยกดนะ เออ ผมกดแค่รี skill เร็ว แค่นั้นเลย โอเค ก็ อ่ะ ดู damage ตอนจบแล้วกัน ตืดตืดอ่าเนี่ยก็ damage ตอนจบนะ ประมาณนี้ ก็ฝากไว้แล้วกัน เพราะว่าผมอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีตี้ประจำหกคนเนาะ ผมก็ลงกับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยแหละ แล้วต้องการให้เพื่อนทุกทุกคนเนี่ยหลายๆท่านให้มันแบบว่าลงกันเป็นลงกันเก่งได้มากขึ้น เพื่อที่ผมจะได้สบายขึ้นยังไงครับ โอเคนะครับ โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะที่คลิปนี้ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เป็น อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ บ๊ายบายอ๋อ นี่นี่นี่เห็น damage วะเห็น damage วะ มันมี damage จากนี่ฮับฮาปี้เฮ้ยพิกซี่ หลักๆอะคือพิกซี่ เห็นไหมตัวอื่นไม่ต้องเอามา โอเคนะ โอเค เจอกันนะ คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ